สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ไดอารี่ที่ 126 ของผมครับผม <laughs> ไดอารี่อันนี้ก็ต่อเนื่องกับ นครปฐมเลยนะครับ หลังจากที่ขี่ไปทริป นครปฐมมาแล้วก็ รู้เรื่องครับผมว่า <laughs> ตกลงเราควรจะทำอะไรกับเขาดีบ้างนะครับ ก็สรุปก็คือ โช้คหน้าหลังนะครับ <laughs> คงต้องทำครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ทำแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับทำโดยปอนะครับผม Set by ปอ Racing Thailand นะครับ
อยากใช้เวลาหมดไปกับความฝัน
เมื่อวาน ปอมาทำให้ที่บ้านเลยนะครับโอ้โหก็ แจ๋วมากเฉียบขาดมากครับผม สรุปตอนนี้ก็ ช่วงล่างเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ ช่วงหลังก็เป็น Profender X Series นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็โหลดลงมานิดนึงนะครับ นิ้วกว่าๆครับผม โอ้ยขี่ดีขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็ วันนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนยางต่อครับผม โอ้โหมันพลิ้วดีมากเลยว่ะ โอ้โห เปลี่ยนโช้คแล้วมันดีอย่างนี้นี่เอง วันนี้จะไปเปลี่ยนยางครับที่ ธรรมดาเรซซิ่งนะครับ แถวแถวคลองสี่แถวบ้านนี่แหละครับผม ช่วงล่าง ดีขึ้นไหมดีขึ้นแน่นอนครับ แต่ว่าก็ผมก็โหลดอะนะมันเพราะฉะนั้นช่วงยุบของโช้คหน้ามันก็จะ น้อยลงก็จะยุบได้น้อยลงแหละครับ แต่ว่ามันก็มีวาล์วอยู่ข้างใน อีกตัวหนึ่งที่ ช่วยในเรื่องของการ บีบอัดน้ำมันในกระบอกโช้คนะครับ ก็ ให้ความนุ่มนวลแหละครับ นุ่มนวลมากกว่าโช้คเดิมครับ ถึงแม้ว่าช่วงยุบมันจะสั้นกว่าก็ตามนะครับผม ส่วนช่วงล่างโช้คหลังนะครับ ก็ ตอนนี้เซตค่าเป็น standard ไปครับ เดี๋ยวต้องขับใช้งานสักพักแล้วก็ค่อยมาปรับ compress ปรับ rebound กันใหม่ครับ ให้เหมาะสมกับ สิ่งที่ผมต้องการนะครับผม โอเคครับผมเมื่อกี้ผมลืมบอกไว้นะครับ ข้างหลังที่เปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นตัว 400 นะครับ ไม่ใช่ 430 นะครับ ก็เตี้ยลงมานิดนึงนะครับ ก็นี่นะครับ set by ปอหัวรถเขอะมากนะครับ ยังไม่ได้ ล้างเลยตั้งแต่กลับมาจากนครปฐมนะครับผม ก็ดูทรงซิ่งดีทีเดียว <laughs> อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปที่เห็นชิวหน้านี่นะครับ ก็ พอดีว่าปอเนี่ยนะครับเซตบายปอเนี่ยเขาสนิทกับ แม็กครับแม็กก็คืออีกคนหนึ่งที่เคยทำคัน300ให้ผมมาก่อนครับเขาก็รู้ว่าปอจะมาทำรถให้ผมครับเขาก็ ฝากชิวหน้ามาให้1อันครับด้วยความปรารถนาดีว่าไม่อยากให้ผมเป็นลุงนะครับผม <laughs> นี่นะครับ Fiat Hyper Carbon ครับผมต้องขอบคุณน้องแม็กมาที่ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่ฝาก ชิวซิ่งซิ่งมาให้นะครับ เพราะคัน300คันเก่าที่ทำกับแม็กนี่ก็โอ้โห เยอะครับ คาร์บอนท่วมคันอะ <laughs> แล้วก็น่ารักมากครับดูแลอย่างดี นี่ถึงแล้ว โอ้โห เต็มเลย โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนยางเรียบร้อยร้านเขาก็ดู เรียบร้อยดีนะเป็นระเบียบดีครับผมไม่เคยมาเลยครับไปกลับบ้านขอบคุณนะครับครับขอบคุณครับ
ล้มตัวนอน
ไปครับกลับบ้านวันนี้ใส่ขาสั้นมาเลยอยู่ใกล้ๆครับผม โอ้ นุ่มกว่ายางเดิมฮะนุ่มกว่าเลยแหละ
อยากย้อนเรื่องราวกลับไปเหมือนตอนนั้น
หน้าซิ่งแบบนี้ลมก็เข้าตัวดีนะ คือชิวเดิมเอาลงสุดนะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมพออันนี้ มันก็เตี้ยลงอะครับ <laughs> มันก็ลมเข้าตัวมันก็ไม่ร้อนครับผมเดี๋ยวลองเอาขึ้นสุดดิ ขึ้นสุดก็ประมาณนี้ครับผม ลงไว้ดีแล้ว ก็สบายใจแล้วครับผม <laughs> รถก็เป็นอย่างที่ อยากให้เป็นนะครับผม ก็เหลือแค่ ท่ออย่างเดียว ชุดข้างเอาไว้ก่อนครับผม ขี่เดิมๆไปก่อนครับชุดข้าง ผมว่าชุดข้างเดิมๆมันก็โอเคแล้วครับ เลี้ยวดีนะ คือผมว่า Pirelli ยางมัน คือยางมันแหลมกว่ายางติดรถอะนึกออกไหมคือความโค้งอะความยางติดรถมันก็จะโค้งอย่างนี้ใช่ไหม Pirelli มันก็จะโค้งเยอะกว่า คือลักษณะเหมือนเป็นแบบ กึ่งๆเป็นยูผอมๆอะแทนที่จะเป็นยูอย่างนี้ก็เป็นยูที่ ผอมๆลงนะครับ รถมันก็เลี้ยวง่ายขึ้นนะครับผมแน่นอนแล้วก็ด้วย เนื้อยางของ Pirelli ก็หายห่วงอยู่แล้วนะครับ ดีแน่นอนนะครับ ดีกว่า standard เยอะเลย เอาจริงๆนะฮะ คือไม่ได้แบบบอกว่าดีเพราะว่าไปเสียตังค์ทำมาแล้วว่า มันจะต้องดีนะครับ แต่ว่ามันดีกว่าจริงๆครับผม ทั้งช่วงล่างทั้งยางครับ ดีกว่าเยอะเลย <laughs> เยอะมากๆครับ อ๋อ แล้วก็ Forza เนี่ย ผมลืมเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ผมได้รถมานะครับ ผมก็รู้สึกว่ารถคันนี้มันคอมันเอียงขวาครับผม แฮนด์มันเอียงขวาไม่ใช่คอ แฮนด์มันเอียงขวาครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ ตั้งให้ตรงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้ที่ร้านเขาตั้งให้ครับผม ตอนแรกผมว่าเอ๊ะทำไมมันรู้สึกแปลกๆ อ๋อ มันเอียงนี่เองครับ เออ เหนื่อยใจกับการขี่รถแบบนี้จริงครับผม <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงครับ พี่ก็ไม่ดูหลังอีก โอ้ยตายแล้วตายแล้ว เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ก็ <laughs> คิดเผื่อคันอื่นนะครับผม หมายถึงตัวเรานี่แหละ เขาไม่คิดเผื่อเราอยู่แล้วครับ เราก็ต้องคิดเผื่อเขานะครับผม ป้องกันอุบัติเหตุครับ <coughs> คิดลบเยอะๆไว้ก่อนนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม อย่าคิดเข้าข้างตัวเองนะครับ เจอรถจะยูเทิร์นเนี่ยคิดซะเลยว่า โอ้เขาออกแน่ <laughs> เราจะได้เตรียมตัวไว้ก่อนครับ ถ้าคิดว่าเขาไม่ออกเราไม่ได้เตรียมตัวแล้วเขาออกขึ้นมาเราเตรียมตัวไม่ทันแล้วครับ <coughs> โอ้พลิกเร็ว พลิกง่ายกว่าเดิมครับ ง่ายกว่ายางเดิม ชัดๆเลยครับ ยางก็ มีความสำคัญนะครับ ก็ มันเป็นตัวที่สัมผัสพื้นถนนนะ มันเป็นตัวทำให้รถวิ่งและทำให้รถหยุดนะครับ <laughs> ก็ใส่ใจเรื่องยางกันนะครับผม ไม่ได้บอกว่ายางเดิมมันไม่ดีนะ แต่ว่ามันมียางที่ดีกว่ายางเดิมนะครับ ใครอยากขี่ยางเดิมก็ขี่ไม่มีปัญหาครับ ใครเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนมันก็ดีขึ้นครับ
ที่ไม่รู้เป็นจริง
<laughs> สีเหลืองเนี่ยจากประสบการณ์นะครับ มันอยู่กับเราไม่นานหรอกครับ เดี๋ยวมันก็จะลอกครับผม แต่ว่ามันก็มีวิธีนะครับ ผมเคยใช้ Scorpion Trail หนหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวหนังสือสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็พอมันเริ่มซีดเนี่ย ผมก็ไปซื้อไอ้ปากกาเพ้นท์มาครับ แล้วก็มานอนกลิ้งอยู่กับพื้นเนี่ยนะครับ แล้วก็เพ้นท์สีเหลืองเข้าไป ตามที่มันลอกให้มันเป็นสีเหลืองใหม่เหมือนเดิมครับผม <laughs> รถเขอะมาก เดี๋ยวค่อยๆเปิดหน้ายางไว้ครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ